มาจ้ะทุกคนจะพาไปเก็บเห็ดผึ้งขาเนยค่ะ ตามมาค่ะ นี่นะคะประเดิมดอกแรกค่ะ เดี๋ยวเราก็จะเก็บขึ้นมาก่อน อุ้ยอุ้ยหลุดมือ อุ้ยสวยค่ะ เอาไว้ก่อน วางไว้ก่อน แล้วก็ดอกต่อไปค่ะ สวยมาก สวยมากขึ้นมา อุ้ยดูค่ะ มัน firm มากทุกคน แถวนี้แบบว่าดงเห็ดผึ้งขาเนยนะคะ ดอกเล็กดอกน้อยกระจุกนะคะ เต็มไปหมดเลยค่ะทุกคนค่ะ นี่นะคะ 3 ดอกติดกันดึงขึ้นมาค่ะ สวยงามค่ะ เราวางไว้ก่อนนะคะ นี่สวยมาก ดอกขนาดนี้กำลังอร่อยกรุบๆนะคะ นี่ยังเป็นเบบี้แต่ก็เก็บค่ะ สวยค่ะ สวย โอ้ย นี่สวยสวยสวยมากทุกคน ดูค่ะ แถวนี้แบบมันขึ้นมาเป็นกลุ่มมันสวยจริงๆค่ะ โอ้โห ตื่นเต้นได้เก็บเห็ดผึ้งขาเนย อุ้ยสวยนะคะ ดอกกำลังกระจุ่มกระจิ๋มน่ารักค่ะ ว้าย ลาปากแล้วค่ะทุกคน วันนี้นะคะ เก็บไว้ก่อนค่ะ ตามมา อุ้ย ไหนดูซิดอกนี้ อุ้ย แก่แล้วค่ะทุกคนก็เอาไว้เป็นเชื้อ ไหน เราเดินดูรอบๆนะคะทุกคนค่ะ ว้าย เจออีกแล้ว เก็บสิคะ เก็บค่ะ ดึงฉับๆขึ้นมาเลยค่ะ อุ้ย ขนาดกำลังดี สวยค่ะ สวยดึงขึ้นมาค่ะ อุ้ย ได้ค่ะทุกคนค่ะ ค่ะ ว่าเราก็เอาไปรวมกันกับกลุ่มก่อนหน้านี้นะคะ ก็วางรวมกันไว้ก่อนค่ะ สวยมากทุกคน ว่าแล้วเราก็ไปต่อค่ะ มันยังจะมีอีกเยอะค่ะแถวนี้ กลุ่มเห็ดผึ้งขาเนยโดยเฉพาะเลยค่ะ อุ๊ย วันนี้แบบออกมาไม่เสียเที่ยวเลยนะคะเนี่ย อุ๊ย นี่ไงคะ ใกล้ตะกร้าค่ะ เก็บค่ะ นี่เก็บนะคะ สวยค่ะ ได้ค่ะได้ เอากลับไปล้างนะคะ อุ๊ย นี่เป็นจุกเลยค่ะ สองคนพี่น้อง อุ๊ย กำลังงาม ต่อค่ะ มาต่อค่ะ ไหนดูสิคะ ดูรอบๆสิคะ มีอีกไหม อุ๊ย นี่ไงคะ มีค่ะ มีค่ะ เก็บค่ะ เก็บ ว้าย สวย ไหนดูดอกนี้สิ อุ๊ย เอาค่ะ เอา ได้อยู่ ได้อยู่ เอากลับไปตัดไปแต่งต่อที่บ้านนะคะ นี่เก็บค่ะ เก็บ อุ๊ย ขนาดกำลังพอดี กรุบๆ สวยงาม ได้อยู่ค่ะทุกคนค่ะ เอามากองรวมไว้ก่อน แล้วก็ไปเก็บต่อค่ะ ไหนดูสิ มีอีกหรือเปล่าเอ่ย น่าจะมีอีกอยู่นะ อุ๊ย นี่ไง ตายแล้วขนาดกำลังพอดี เก็บค่ะเก็บ ว้าย สวยงาม รสชาติกำลังได้เลยค่ะ กรุบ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 นะคะ ดอกเล็กดอกน้อย ตายแล้วสวยงามค่ะ เก็บเห็ดแข่งกับยุงค่ะทุกคนค่ะ สวยค่ะ โอ้โห ได้ค่ะ เก็บค่ะ เก็บ เก็บต่อไปเรื่อยๆ อุ๊ย วันนี้ออกมาไม่เสียเที่ยวนะเนี่ย อุ๊ย ดูนี่ ตายแล้ว ตายแล้ว สวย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  เก็บค่ะ เก็บ โอ้โห วันนี้โชคดีจริงๆเลย อุ๊ย ดึงออกมาเลยค่ะ ว้าย ไหนดูดอกนี้ อุ๊ย สวย อุ๊ย ดอกนี้ก็สวย ว้าย ขนาดกำลังพอดีเลยค่ะทุกคน ตายแล้ว ตายแล้ว สวยงาม ไหนดูต่อสิ ว้าย ดอกเล็กดอกน้อย ตายแล้ว เมื่อคืนฝนตก เห็ดก็ออกนะคะ สวยงามมาก ตายแล้ว แบบนี้แบบว่าปลื้มปริ่มหัวใจมากเลยค่ะทุกคนค่ะ เห็ดกำลังพอดีเลย อุ้ยสวย เก็บค่ะเก็บ อุ้ยดอกนี้ไหนดูซิ ได้ค่ะสวย กำลังกรุบกริบเลยค่ะทุกคนค่ะ ไหนไปต่อค่ะไปต่อ ไหนดูสิเอ่ย มีอีกไหม เดินค่ะ เดินสำรวจรอบๆ มีอีกไหมเอ่ย ยุงก็เยอะนะคะ แต่ใจก็สู้ค่ะ ถ้าจะหมดแล้วนะคะเนี่ย หรือว่ายังมีอีกยังไงเอ่ย อุ๊ย เห็ดหูหนู ทุกคน เห็ดหูหนูก็มีนะคะ อุ๊ย นี่ไงดอกหนึ่ง ไหนดูซิ ว้าย แมลงเต็มเลย ไม่เอาดีกว่า ปล่อยมันทิ้งไว้แบบนั้นละค่ะ ให้เขาเป็นเชื้อ นี่อะไรเอ่ย ไหนดูใกล้ๆสิ นี่อะไร อุ๊ย นี่ดอกผึ้ง ดอกเห็ดผึ้ง เห็ดผึ้งคิงหรือเปล่าเนี่ย ว้าย ตายแล้ว เห็ดผึ้งหวาน ได้ค่ะ เก็บค่ะ โชคดีได้ดอกหนึ่งนะคะ เก็บค่ะ เก็บ ไปต่อค่ะ มาดูสิเอ่ยว่าเราเจออะไรว้ายเห็ดหูหนูค่ะทุกคน ไหนลองเก็บเอากลับบ้านไป สักนิดนึง ได้อยู่นะ เขาก็เฟิร์มค่ะ อุ๊ยขนาดกำลังสวยเลยนะคะเนี่ย ใส่แกงหน่อไม้นี่คงอร่อย กรุบๆนะคะ ไหนคะ อุ๊ย ได้อยู่ มีมดด้วย อุ๊ยได้ค่ะได้ อุ๊ยสวยค่ะสวยเก็บค่ะเก็บ อุ๊ยได้ค่ะ ไหนดูสิ มีอีกไหม มีอีกไหมเอ่ย อุ๊ย เห็ด นางรมสีทอง เป็นช่อกระจึงหนึ่ง เอากลับบ้านไปด้วยดีกว่า ได้อยู่ค่ะเนี่ย เห็ดนางรมสีทอง เก็บใส่ตะกร้ากลับบ้านไปด้วยค่ะทุกคนค่ะ อุ๊ยอะไรเนี่ย เห็ดผึ้ง เห็ดผึ้งอะไรเอ่ย ไหนดูซิ ไหนดูซิ อุ๊ย เห็ดผึ้งแม่มดทุกคน แต่มันแก่แล้วหรือเปล่าเนี่ย ให้หมาน้อยดมดู ไม่เอาดีกว่านะคะ เอาเก็บไว้ให้เขาเป็นเชื้อดีกว่าเนาะ เอาเขาทิ้งไว้ที่นี่แหละค่ะ แล้วเราก็กลับบ้านดีกว่าค่ะทุกคน
Chanterelle.